สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมุนินทร์จันทร์ศิรัตน์นะคะ เป็นกรรมการบริษัท De Mar Jewellery ค่ะ ผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะที่มาออกบูธที่ Media ก็คือเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีพวกเพชรพลอยต่างๆ พวกหยก พวก ทองมุก พวก ที่เป็นเกี่ยวกับอัญมณีทุกชนิดอะค่ะ แรงบันดาลใจที่ว่าเปิดร้านจิวเวลรี่เนี่ยเกิดจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับและชอบแต่งตัว คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบเครื่องประดับ เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเปิดร้านเครื่องประดับ เราก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ควรจะให้สิ่งดีๆกับผู้บริโภค หรือว่าคนที่เขาชอบเครื่องประดับเหมือนกับที่เราชอบนะคะ ก็เลยคิดจะเปิดร้านจิวเวลรี่เพื่อให้ทุกคนได้ใช้สินค้าดีๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนถึงระดับผู้ใหญ่ เพราะว่าสินค้าของเราอะเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบลูกค้าใส่ไปงานต่างๆ งานเลี้ยงงานอีเวนต์หรือว่างานแต่งงาน เราก็รับทำพวกงานจิวเวลรี่เกี่ยวกับงานแต่งงานแหวนมั่นแหวนแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับผู้ใหญ่พวกมุก พวกพลอย พวกมรกตหรือว่า หยก ซึ่งส่วนใหญ่สินค้าของเราอะนะคะ อย่างเพชรเนี่ยเราก็นำเข้าจากต่างประเทศ เราก็มีใบต่างๆ มีใบ cer มีใบ GIA รับประกันนะคะ เป้าหมายของเราเราอยากเปิดสาขาหรือว่าให้มันใหญ่ขึ้นโดยมีการเติบโตในช่องทางพวกออนไลน์ หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่กับสื่อต่างๆนะคะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคเกี่ยวกับพวกออนไลน์พวกสื่อต่างๆ เราก็เลยเหมือนกับว่าอยากเปิดตลาดใหม่ๆ อยากได้ลูกค้าใหม่ๆ อยากจะเชิญทุกคนนะคะ เลือกใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆ นึกถึง De Mar Jewellery นะคะ เพชรดีนับร้อยนะคะ เรามีใบ GIA มีสินค้าหลากหลายชนิดนะคะ เกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อช่องทาง หรือว่าอยากดูรายละเอียดดูสินค้าได้ที่ Facebook Line Instagram นะคะ หรือว่าช่องทางต่างๆ ได้ที่ De Mar Jewellery ค่ะ